ผู้อาวุโสท่านบอกข้าหน่อยต้องทำยังไงอาจารย์อาถึงจะยกโทษให้
จะวางใจจากที่ข้ารู้จักเสียวจืออิงมาเขาไม่คิดเล็กคิดน้อยกับเจ้าหรอก
ข้าต้องคิดอยู่แล้ว
พูดปุ๊บสวนปั๊บ
อาจารย์อา
ดู
เป็นอาจารย์ครั้งแรกก็ถูกศิษย์หันกระบี่ใส่ ข้าต้องคิดอยู่แล้ว
อาจารย์อา เทียนเหอผิดไปแล้ว
ที่ข้าไม่ได้บอกเจ้าเรื่องที่ตกลงกับผู้อาวุโสฉงกวาง เจ้าเข้าใจผิดจนโมโหก็เข้าใจได้ ผิดตรงไหนกันล่ะ
ข้าผิดที่ ข้ารีบอยากให้สำเร็จ เสียสติเพราะอยากเรียนวิชากระบี่ จนลืมนิสัยของท่านจนหมด ลืมเรื่องที่อาจารย์อาทำเพื่อข้า ข้าผิดไปแล้ว ข้าควรจะเชื่อท่านตั้งแต่แรก
เทียนเหอเจ้าได้สติแล้วจริงๆ
มั่นคงต่อกันใจเป็นหนึ่งเดียว มิตรภาพจึงจะยาวนานชั่วนิรันดร์
เฮ้ย <laughs>
ผู้อาวุโส ฉงหัวมียาวิเศษเยอะไม่ใช่เหรอมีโอสถอะไรที่ทำให้อาจารย์อาฟื้นฟูได้บ้างล่ะ
เอ๊ะ ผู้อาวุโส ได้ยินว่าที่ฉงหัวมี ยาผลเซียน
ฝูเหยา
ฝูเหยาใช่แล้ว หาให้อาจารย์อาสักเม็ดเขาต้องหายดีแน่แล้วก็หาให้ข้าสักเม็ดด้วย
ต้องหาให้เจ้าด้วย ยาผลเซียนฝูเหยาเป็นของล้ำค่าในบรรดาเจ้าสำนักฉงหัวมีเพียงคนเดียวที่ได้กิน